ครับ สวัสดีครับ ผมสุภาพพรหมาสผู้ใหญ่บ้านหมู่7ตำบลประสงค์อำเภอท่านะจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ วันนี้ได้ร่วมกับคณะกรรมการหมู่7ไอ้บ้านนานอกร่วมกับชาวบ้านหมู่7บ้านนานอก ร่วมกันปักป้ายซอยในหมู่บ้านครับจำนวน6ซอยครับก็มี1ซอยบ้านใหญ่2ซอยหางวัดกลาง3สามแยกบ้านนานอก4ซอยโรงเรียนสางามประจำหมู่บ้าน5แล้วก็ซอยขวางทางขาเข้าซอยโรงเรียนสางามหมู่บ้านแล้วก็ซอยหน้าวัดกลางครับผมวัตถุประสงค์เพื่อความสะดวกของผู้มาเยือนในหมู่บ้านครับผมจะได้รู้ว่าซอยไหนเป็น ซอยไหนครับผมจะได้ไม่หลง ก่อนหน้านี้ก็ พัฒนาไปด้านอะไรด้านครับผมอย่างเช่นติดไฟแสงสว่างโซลาร์เซลล์ในหมู่บ้านรอบๆหมู่บ้านจำนวน38ดวงครับผมเพื่อความสะดวกปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินของ ผู้สัญจรบนท้องถนนครับผมและก็ตัดหญ้าริมไหลทางรอบๆถนนในหมู่บ้านทุกเส้นครับผมผู้นำชุมชนฝ่ายปกครองฝ่ายบริหารร่วมกับคณะกรรมการหมู่บ้านและร่วมกับชาวบ้านหมู่7บ้านนานอก
ร้อนแรมมาเนิ่นนานเพียงหนึ่งใจ กับทางที่โรยเอาไว้ด้วยความหนา ถูกแหลมคม ทิ่มแทงจนมันแทบจะทนไม่ไหว ชีวิตทำไมยากเย็นขนาดนั้น สองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน แต่หัวใจ ของคน ยังยืนยันจะไม่ท้อใจ ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทาง วันเวลาไม่เคยจะหยุดเดิน อย่างไรเราคงต้องเดินไปกับมัน ทุกความผิดหวัง เป็นค ที่ไม่ได้เข้าใจ ชีวิตเริ่มต้นจากคำว่าฝ่าฟัน ขอเพียงใจเราเท่านั้นไม่หวั่นไหว ชีวิตของเรา เราจะทำให้มีความหมายในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทางและที่ที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไรจะไปจนถึงแสงสุดท้าย ความเดียวดายในคืนเหน็บหนาว แงนมองฟ้ายังนึกถึงวันเก่า